ກ່ອງເທົ່າໃດນີ້? ເອົາກ່ອງນີ້ກ່ອງໜຶ່ງ. ອັນນີ້ກ່ອງ 10,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ. ກະປູຍັງຢູ່ໃນນີ້ນະ.
ກະປູແດງຍ່າງ
ຄືເຮັດແນວນີ້ <laughs> ສະບາຍເນາະ. ຫຼາຍບ້ານມາຂາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ມີເຂົ້າປ້າຍນຳບໍ່? ເຂົ້າປ້າຍນີ້ຂາຍແນວໃດ?
ກ່ອງ 10 ຫ້ຳ 25
ເປັນຄູ່ 25 ເນາະ. ໂອ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ຊື້ເອງບໍ່ ຫຼືວ່າ
ບໍ່ ຊື້
ຊື້ ຊື້ແລ້ວມາຂາຍຕໍ່ບໍ່? ຢູ່ບ້ານນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ບ້ານອື່ນ?
ໂພນຕູມ. ເອົາແລ້ວແມ່ຍາຍ 150,000 ເອົາກໍຫາໝູ່ຂີ້ເຫຍື້ອຫາເລີ.
ໂອ້ ມີຜ້າຂາຍພ້ອມ.
ຫ້ຳຄູ່ເທົ່າໃດ?
ຫ້ຳນີ້ເປັນຄູ່ 25. ອີຫຍັງອັນນີ້ຫະ? ໜໍ່ເລົາບໍ່? ໂອ້ ໜໍ່ເລົາ ອັນນັ້ນເທົາເນາະ. ໜໍ່ເລົານີ້ກ່ອງເທົ່າໃດ?
10,000.
ໜໍ່ເລົານີ້ກ່ອງ 10,000 ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕົວຖົງເປັນກະປູ
ແດງ
ກະປູແດງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນຫອຍ.
ຖົງເທົ່າໃດ? 10,000.
ໝາກເຜັດກໍງາມເດ.
ພັນກໍຫ້າໂຕ ສີ່ໂຕແມ່ນບໍ່?
ຖົງໃຫຍ່ໆ ຖົງເທົ່າໃດ?
ໝາກເຜັດ 50.
ກອງເປັນກອງເດ້ຊະ?
10,000.
ອໍ ໝາກເຜັດງາມໆເນາະ ປູກເອງບໍ່?
ເອີ ທຳມະຊາດ.
ນີ້ກໍເປັນໝາກກ້ວຍ.
ເອົາມາເຜັດ ຂອງລົດ.
ມີແຕ່ຂອງຢູ່ຂອງກິນທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເປັນກະປູ.
ດຳກໍມັນບໍ່ໄດ້ເນົ່າໃດ ມັນດຳກາບມັນແຕ່ຊື່ນີ້ນະ ມັນອີ່ມກັນລະນະ. ເບິ່ງກ່ອນວ່າຍັງແກະເບິ່ງໂລດ.
ວ້າ ນີ້ມີແຕ່ໝາກຂຽບ. ຖົງເທົ່າໃດໝາກຂຽບນີ້ແມ່?
ເອີ 10,000.
ໂອ້
ມັນດຳ
10,000 ບັກຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນະ ໃນມັນບໍ່ໄດ້ດຳທີ່ນີ້ ມຶງປິດອັນນີ້ໄດ້ ມຶງເອົາມາບົ່ມນະ ມັນອີ່ມກະລະອັນນີ້ນະ.
ມັນອີ່ມ ມະກອກບໍ່ນີ້? ຖົງເທົ່າໃດ?
ເອົາບໍ່ ມັນເຮົານະ ເອົາມາຕະເບິ່ງນະ ເກັບຫວານນີ້.
หมักโอนะ
เออบ้านเฮานะมันจะห้องบ่ได้เก็บบ้านนี่เก็บหัวปูน
เอาถุงหนึ่ง เก็บมาขายเองบ่หรือว่าซื้อต่อบ่
เก็บมาขายเอง
ไกลบ่
บ่ยื้อใช่บ่เงินทอดได้อยู่ ได้
อยู่บ้านใดคะ
เออถ้าเอามากินซอยจะได้
บ้านดอนตุก
เอาบ่ เออ
ป้าบักถั่วงามเลยเนาะ
มาโทบ่
<laughs> บักถั่วก็งามๆ ปลูกเองบ่
แต่แม่บ่บ่กินมันก็จะซุกรถนี่นะงามกว่าละ ทางหา
คืองามแต่กระต่าย หน่วยเท่าใด
40 40,000เงิน อันนี้30เนาะ อันนี้อันดับสี่
โอ้ดำเสียมก็เฮ็ดขายโอ้คักเลย
โอ้
ดำเท่าใดนี่คะ
เมื่อ ต่อ5,000
หนักนะเอาไม้ยังเฮ็ดนี่ โอ้ไม้แดงนะยังหนัก เฮาสิเอากระต่าย หน่วย30,000นี่
ส้มก็เลิกอันนี้ ส้มป่า ป่าลงลีลงตอนแล้วยาม
อ่ะเอาหน่วยนี่ ส้มปลายังคือใส่ใบตองอันนี้
ปลาอันปลากินยา
โอ
ส้มป่าขี้หญ้าเนาะ
ทางเคยเห็นในส้มปลาใส่ใบตองอันยาวๆ
มันแน่นนะ โอ้แถวเมืองอาจสะพรมีแต่ส้มแบบนี้แหละส้มป่า เจ้าเอ็ดอย่างนี้แหละ
ปลาบักเขียบมีลายเนาะอ้ากุ้งอันนี้กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
<laughs> ถั่วเฮ็ดถั่วเท่าใดกุ้งนี่
ตัวสิบ
จุ่มมาบ่
โอ้ใส่ตู้
ใส่ตุ่มเอา อันนี้กุ้งเต้นถั่ว10,000เดินทางไกลคันอยู่ไกลนี่เอาแหละ <laughs> แนวมัก ของอยู่ของกินธรรมชาตินี่หลายหลาย ว้าทงได้บักนาวนี่คือหลาย
ตัวเยอะนี่เจ้าตัวนี้5,000
อืม บักนาวปลูกเองบ่
มะนาวน้อยบ้านเฮา
อืม น้ำคือสิหลายเนาะนี่ ปลากระปูแดงนี่ มีแต่ของอยู่ของกินบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง อันนี้ติ๊บข้าวใหญ่ หมักเผ็ดนี่หลายหลาย <laughs> โอ้ หอยนี่ปลาทงเท่าใดปลานี่ ทง20,000 สาว Sopha คิดว่าถูกเด้อพี่น้องเด้อบ้านสาว Sopha น่ะแพงนะ อยู่บ้านสาว Sopha น่ะทงหนึ่ง30หรือ40นี่มีแต่ปลาดุกเนาะถูกต้อนบ่หรือว่าใช่ ถูกต้อนเนาะอ๋อ อันนี้หมักผักหมักนี่ หลายเนาะ
ซื้อแม่กระปูนี่
กระปูบ่กระปูแดงบ่
ปูแดง60,000
เฮ็ดแล้วคือได้หลายแท้นี่ค่ะ
ไปหาพุดอ่ะ
อ๋อ
60,000เลย มันอะไรได้
บ่ เอาใส่แกงหน่อไม้เนาะ
อ่า
เอาถุงหนึ่ง โอ้ยจนชื่อพอแห้งเลย
เอาบอกกับปูแดงนี่มาเด้อมาเด้อ
บ่ แม่นยังอันดำๆนี่
อย่าเมา
อย่าปลูก
อย่าเสือกมะ
สูบเอาบ่หรือเคี่ยว
แขว สูบก็ได้แขวก็ได้
อะกล้องเท่าไหร่นี่
กองซิ
ของ10ยาปลูกเองบ่
เนี่ยอย่าเลี้ยงควาย
เบิ่งเอาเบิ่งกล้องหนึ่งอะเอาเมื่อตอนแม่มาเคี่ยวยาเนาะสไลด์แม่ชาวสุภาเคี่ยวยาเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้อัน
เอากองเลยได้เนาะ
เอากล้องนี้ก็ได้ นี่เป็นห่อนี่แม่นยานางเด้อ
จะน่า
หลายหลายห่อเท่าใดนี่
ข้อสองค่ะ
เป็นอันนี้ก็เป็นของกินที่เขาเจ้าซื้อมาขายต่อเนาะ
เอาโลหนึ่งบ่ ปลาทูเดียวบ่
อันนี้ปลาแดกพี่น้องว้าวเต็มกระถางเลย
บ่ทะเลโอน
ข้าวยังอันนี้
ข้าวเหมาข้าวคั่ว
ข้าวเหมา เอายามนี้ก็มีข้าวเหมาเนาะ
มันพอเลยได้แถวบ้านนะ
บ่
แม่
ขายได้แล้วเนี่ย
เป็นโลโล80
เอา
อะไรเนาะ
10 20,000ก็ขายบ่
อ่า
เอา20,000ซื้อข้าวเหมาไปชิมก่อน
ข้าวเหมาข้าวคั่วมาเด้อไทยผู้ไทยเพราะว่าเอิ้นข้าวคั่วเนาะ
อันนี้เอิ้นข้าวเหมา
ข้าวเหมาได้ไทยบ้านเฮากัน
หอมเนาะ
ข้าวเหมาใหม่เด้ข้าวเหมายัง
บ่เอา 40,000ซั่นน่ะ
40เลยนะ
แม่นเอาเมื่อตอนลูกแหน่ เออหอมมะลินี่นะ
ข้าวเหมาแซ่บๆงามๆตำได้
ตำเอาบ่เหลือเสียว
ตำขกมองเขา
ตำเอาพี่น้องนะหอมหอม เฮ็ดเองบ่หรือว่าซื้อขายต่อ
ซื้อต่อ
ซื้อต่อ
แล้วก็ซื้อเข้ามา
มาตลาดนี้มีแต่ของกินบ้านเฮาเด้อพี่น้อง มาทางนี้มีหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เท่ากล้องเท่าใดหน่อไม้ไล่นี่
กองละ5,000
กล้อง5,000อ๋อถูกอยู่เด้อนี่ โอ้มีไม้วีพร้อมนี่ อันนี้ไม้วีมียำห่อนเด้อพี่น้องนี่
เอาแล้วมียำหอน
<laughs> วีไผ่เนาะวีไผ่ก็ได้
มีไผ่ก็ได้มีหอนก็ได้
อันเท่าใดนี่ฮะ
ว่า10,000มา8,000
ใน10,000เนาะ8,000ก็ขาย หลายหอยอันนี้นะหอยเดือ อันเป็นหอยเดือเนาะถุงหนึ่ง10,000ทางนี้มีแต่มะกล้วยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็มีหน่อไม้ คันเหมา
ข้าวเมาเด้อข้าวเมา
<laughs> ทางนี้ข้าวปุ้นถุงเท่าใดข้าวปุ้น ถุง10,000ค่ะ
น้ำปลานิล
โอ้หลายเด้อ เอาบัดสิเมื่อจั่งสิมาซื้อ ผู้น้อยๆนี่มาขายกิ๊บ <laughs> ตลาดนี่หลายแถวแรงแท้เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็หลายคนเนาะมาขาย อันนี้ติ๊บข้าว กระปูยังอยู่ในนี้นะ
กับปูแดงย่างเต้า
คือเฮ็ดแนวนี้ <laughs>
เสื้
เขา
อย่างเลย
สบายเนาะ เนี่ยเขาเจ้าสานยางใส่ข้างใน
เอาไปเลย เอากระปูแดง
ปู เอาอีกบ่
เรียกเขาเอา
เอา เจ้าคือได้กระตาใหญ่แท้ ไป นี่แมงแคง
ตรงเต้านี่แค่ เต้าไป
อ๋อ อันนี้แมงแคงหลายเลยเนาะ ยังเป็นอยู่ได้นี่
เออยังไม่ได้ตาย
ถุงซาว กระปูแดงนี่หลายหลาย
ไตสื่อ แจงแล้วยังไตก่อน
อีหยังอันนี้ฮะ ลูกเขียด ลูกเขียดหรือว่าลูกฮวกหั้นเนาะกองเท่าใดนี่ ยังมีใช่เนาะเดี๋ยวนี้ ลูกเขียดหรือว่าลูกกบเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แนวอยู่แนวกินนั่น อันนี้นก คนก็หลายหลายพี่น้องเขาเจ้าลงมาซื้อเครื่องซื้อของเนาะ อยู่ข้างพู้นก็ ข้างนี้ทางติดเนาะพี่น้อง อันนี้คือจะเป็นสัตว์ป่า เป็นจิโร่ ทงเท่าไรจิโร่นี่
ตรงชิป
อ้าวคือถือแท้เนาะ
โน่เขาเลิกคลองกันตาน้อยอันนี้ฮะ ไปละ
ฮะ
โน่เขาเลิกกันตาน้อย
อันนี้บ่หน่วย30,000
เต่งนะสารเฮ้ยกระตาน้อยเต่งกระสานกระตาเยอะเต่งกระสานคล้องเต่งกระสานขนาดเต่งเอาคล้องมาขายตรงนี้กะ
โอ้ทง10,000จักโตทงหนึ่งนี่
ขาย
ทงหนึ่งมีจักโต
25
เขาหาโต
เออ
โอ้หาโตตัว 10,000
ขายคล้องผาโล 50เพิ่นเพิ่นกับว่าเพ่ เลิกมาเลิกคุดนั่น
<laughs>
ทุกไปทุกคุดน่ะเลิกมาเลิก
เอาซ่อนทงให้แนวสองทง อืม นี่มีแต่เท่ามีแบบเขือพร้อม <laughs>
สามอย่างสี่อย่าง
โอ้ปิ้งปลาเพิ่นมาขายปิ้งเท่าไรปิ้งปลานี่
10,000
10,000
เมื่อวันเสาร์นะลูกพักเรียนลูก
โอ้ ปิ้งปลา10,000นี่หลายๆเนาะ
วันพฤหัสบ่
หวาย 60ตัวเยอะนะน้อยนะ55คนว่าแก้ว
อันนี้มักเขียบ
อยู่ประเทศก็ล่ะ
ทงเท่าไรแม่
นี่ส่งเช้านี่ส่งชีพลูก
ทงซาวกับทง10,000พี่น้อง มาเขียบหนังบ่
อ่ะบ่ เข้มหนังทั้งหมด มันจะชุกแล้วได้มืออื่นมันก็ชุกไปเลยนะ ส่งคืนเลยโมแล้วก็มีซื้อใช้ได้ลูก เออ อันนี้ส่งเช้าอันนี้ส่งชีพ
ทง10อันเนี้ย
10,000ตัวนี้นั่นเช้า
อ่ะเอาทง10นี่แหละ
เอาตรงเดียวป่ะ
แม่น ของพี่น้องเนาะบักใหญ่นี่ ขายในได้ของนี่
55ตัวนี้อันตัวเยอะนะ60น้อยหนึ่งตัวเยอะนะ
ตัวน้อยนะ
ตัวนี้ส่งเช้า
50พี่น้อง 55เนาะตัวใหญ่นะอัน50 50มีแต่แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาเลยพี่น้อง
ห้าสีฟ้าห้าสีฟ้าน้ำอีตูนมันสีมือ มาพักเด้อน้อง5,000 5,000แม่ ข้าวมึงอ่ะ จอยเอ้ยจอยว่าจอยว่า
หลายบ้านมาขายเนาะพี่น้องเนาะ อีหยังอันนี้เกลือบ่ ถุงเท่าใด อันนี้ถุง20,000เนาะเป็นเกลือพี่น้อง มีข้าวก่ำ
มาเคียบมาเคียบมาเคียบนางเด้
กอง 5 บาทนี่นะน้อย
อ
หมากหยังอันเนี้ย
ทางงุมเหนียว
สามกองเช้าก็ขาย
กุ้งแง้ว
เออ
<laughs> บ่เคยกิน
เอาหอมได้ กินหอมนี่แหละ
โอ้หวานหวาน
ต้มบ่
เออต้มแกงใส่กระดูกกระเดี่ยว
แกงใส่หน่อไม้แกงใส่พัดใส่ซีน
โคใส่หมูใส่หยังก็ได้ อันนี้นะได้หลายอย่างหมดหอม
พัดใส่เนื้อก็ได้
เออกอง5,000ใส่ชิ้นหมูก็ได้
มาเคียบนางมาเคียบนาง
คือบักบวบบ่
เออ มันหอมหอมก็มาบวบอีก
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากงมแง้วเนาะ
เอออันมันคนละซื้อละต่างกัน
อ้าวนั่นได้
กอง 5,000
เอากล่องหนึ่งไปซิมเบิ่ง
เพิ่นมันตัวหักกระงบอยู่บ่
เอาบาทนี่
เก็บบาท บ่กันงมเบิ่งแล้วมันตายป้าตี
เออขันเจ้าหูจักเลยอย่าปนเดียวเลยเด้อ โอ้ยยังแพ้น้ำได้เด้อ
มาอันนี้ส้มๆ
งาม
มาแค้น
หอยนี่ได้บ่สองกองที่มานี่
ไม่ส้มเนาะ เนี่ยมีเคยคือกัน พูดดิตัวน้องก็แม่นนะผม เออแม่นเลย
เฮากองแล้ว <laughs> เรารีบกลาด
<laughs> อันนี้เนื้อแล่น เนื้อแล่น กอง50,000
ค่ะ
เอามืออ้อมเสื้อหวายเอาโกย ครับ
ตอนจะเมานะ ขาเพิ่น
นี่มาโอ้อะไรนี่
สื่อ
เอาบ่มากี่ติง
กล้องเท่าใดนี่ บ่เอากล้องนี่กล้องหนึ่งอันนี้กล้อง10,000พี่น้องเอ้ยบักหลายหนึ่ง มัดเท่าใดว่าสิไข่นี่
มัน5,000
ว้าบักใหญ่พี่น้องบัด5,000เนาะ พี่น้องเอ้ย งูยังเนาะตัดเป็นพี่น้องขายไปนี่ กองเท่าใดงูนี่
กองข้าว
กองซาว อ๋อ
อันหอด3-4 แสนนี่ได้ซื้อน้ำมัน
มะเขือบนนี้แห้งหลายพี่น้อง
ตัดหญ้าโกยทำแล้ววันนี้นะซื้อน้ำมัน200,000
อันนี้แม่นเราเลาะหาซื้อหวายเนาะเพราะเรายังบ่เห็นหวายเลยเดี๋ยวเห็นเลย มัดเท่าใดหวายนี่
10
อ๋อมัด10,000
เอาไปสองมัดนะ15ขาย
ได้เด้เนาะ
องค์ดุ
สองมัดนี่15
สองมัดนะ
สอง
มัดหนึ่ง10,000
สองมัดนี่15เนาะ คนน่ะหลายหลายค่ะ ของกินน่ะมีแต่แนวแซ่บๆเนาะมีแต่อาหารบ้านเรานี่คันอยู่ทางบ้านชาว Sopha นี่อาหารก็อยากว่าแพงกว่าอยู่นี่แหน่เด้ออยู่นี่นะชาว Sopha ว่าพอซื้อแหน่ได้เป็นมักเผ็ดอิหยังก็หลายเนาะ